สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตั้งกรวยฝึก bottom turn ต่อด้วย round house แล้วก็ cut back นะครับ bottom turn ก็คือการเลี้ยวด้านล่างของคลื่นนะครับ แล้วก็ต่อด้วย round house cut back นะครับ round house cut back ก็จะมีทิศทางการเลี้ยวที่ใกล้เคียงกับเลขแปดนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาลองดูการตั้งกรวยแล้วก็ทิศทางการเลี้ยวดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้าน back นะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาตามลูกศรนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ bottom turn แล้วก็เลี้ยวขึ้นไปตรงตัว R นะครับ ตัว R ก็คือ round house นะครับ แล้วก็เลี้ยวลงมาที่ตัว C นะครับ cut back แล้วก็ออกไปเล่นคลื่นต่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวให้ดูก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้าน front นะครับ แล้วก็จะ carve มาแล้วก็เลี้ยวลงมาทางตัว B นะครับ เพื่อจะทำ bottom turn แล้วเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปทำ round house นะครับที่ตัว R แล้วก็เลี้ยวกลับมา cut back ที่ตัว C นะครับ เรามาลองดูกันนะครับ ครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็เอามาคอมเมนต์กันนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะตั้งกรวยฝึกอะไรนั้นก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ